โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาณที่แห่งเดิมนะที่นี่ผมจะขอหนึ่งเลขนะครับเราจะขอเลขเดียวนะครับ ต้นไม้สามต้นเนี้ยถ้าใครได้ดู อี พี แรกของที่เรามาถ่ายนะต้นนี้ให้เลขผมก็คือสามเจ็ดห้านะครับก็คือผมเนี่ยจะขอทำนาย เลขท้ายของพี่เนี่ยเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ครับผม
แล้วตรงกับชีวิตพี่หรือเปล่าอ่า
ได้ ขออนุโมทนาบุญให้กับหลวงพ่อฉิม ให้พ่อฉิมอนุโมทนาบุญให้กับข้าพเจ้าจบได้เลยสาธุ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการผีใบ้หวยนะครับผมอยู่กับผมนะครับอาจารย์ปฏิญญาพลิกตัวเลขเสกตัวตนนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษเลยนะที่เราเนี่ยมาแก้บนนะครับณวัดมหาบุตรนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเราเนี่ยถูกเลขท้ายนะครับผมเจ็ดห้านะครับผมเราก็เลยมาแก้บนณสถานที่แห่งนี้นะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงตรงหน้าแม่นาคแล้วนะครับผมวันนี้ตามที่เราบอกไว้นะเรามาถูก ลอตเตอรี่นะครับผมเลขท้ายสองตัวก็คือเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับวันนี้เรามีผ้าสามสีนะครับแล้วก็ชุดแม่นาคนะครับวันนี้เราผมเนี่ยเลือกเองนะเป็นสีเหลืองทองเลยนะครับผมจะได้ให้ลูกเพจทุกคนแล้วก็คนที่ติดตามผมนะครับมีโชคลาภและมีเงินทองนะครับนี่เป็น น้ำมะพร้าวนะครับแล้วก็ขนมแล้วก็พวงมาลัยนะแล้วก็กล้วยนะครับผมเดี๋ยวตามมาเลยครับเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาณที่แห่งเดิมนะที่นี่ผมจะขอหนึ่งเลขนะครับเราจะขอเลขเดียวนะครับ ชึบ อ่า เลขนี้นะครับทุกคนเลยนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาผูกผ้าสามสีนะครับผมต้นไม้สามต้นนี้ถ้าใครได้ดู อี พี แรกของที่เรามาถ่ายนะต้นนี้ให้เลขผมก็คือสามเจ็ดห้านะครับถ้าเป็นให้ผมพูดนะอันนี้คือผมเห็นเลขเจ็ดนะครับผมอ่ะ อีกเลขหนึ่งนะครับผม เลขนี้อันนี้ ที่ผมเห็นนะทุกคนเนี่ยเขาจะเห็นไม่เหมือนกันแต่ของผมเนี่ยจะให้เห็นตรงนี้เลยนะอันนี้คือเลขสามนะครับผมแล้วก็อันนี้คือเลขห้านะ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีโชคและกระทั่งตัวผมเนี่ยก็มีโชคนะครับเดี๋ยวเราจะมาผูกผ้าสามสีกันเลยครับ โอเคตอนนี้เราก็ผูกสองต้นเรียบร้อยนะคือตอนแรกเนี่ยผมว่าจะขอแม่นาคเนี่ยหนึ่งเลขนะครับเดี๋ยวเราขอกับต้นตะเคียนต้นนี้นะอีกเลขหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกสถานที่หนึ่งเลยนะครับผมโอเคเราก็จะใช้หลักการเดิมของผมนะผมเนี่ยก็จะเดินรอบต้นไม้นะครับสามรอบนะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะได้เลขอะไรนะครับ คือเลขที่ผมเห็นเนี่ย มันนี่เลยครับ เลขที่ผมเห็นเนี่ย คือเลขนี้ครับผม เลขนี้อ่าก็คือเลขแปดนั่นเองนะอันนี้เราพูดเลยที่ผมเห็นนะอ่าใครเห็นเป็นเลขอะไรก็พิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงมากนะอย่าลืมนะครับแวะมาทำบุญกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราทำภารกิจแรกเสร็จไปแล้วนะครับผมภารกิจที่สองเนี่ยเราต้องขอบคุณนะครับผมทางนาคาลอตเตอรี่นะครับผมที่มาจัดกิจกรรมดีๆนะครับผมกิจกรรมของเราเนี่ยก็คือแจกรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับผมเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับตามมาเลยครับ
ก่อนจะแจกรางวัล นาคาลอตเตอรี่ได้ท้าหมอกิวให้ทายนิสัยจากผู้โชคดีหนึ่งอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหมอกิวสามารถทายได้ถูกหรือไม่
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับผู้โชคดีคนแรกแล้วนะครับครับชื่ออะไรครับผม
ครับชื่อฟางครับผม
ชื่อฟางนะครับวันนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมดีๆนะครับผมจากนาคาลอตเตอรี่นะครับจะมาแจกรางวัลนะครับผมก็คือผมเนี่ยจะขอทำนาย
ครับ
เลขท้ายของพี่เนี่ยเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ครับผม
แล้วตรงกับชีวิตพี่หรือเปล่าอ่า โอเคครับขออนุญาตนะครับเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของพี่สี่ตัวท้ายมีอะไรบ้างครับ
สี่ศูนย์สามเก้าครับ
โอเคครับสี่ศูนย์สามเก้านะครับผม
ครับผม
ขออนุญาตพูดตรงๆนะ
ครับผมครับผม
พี่เนี่ยเป็นคนขยันนะครับผมแต่เป็นคนที่บ่นเก่งด้วยนะครับผมอ่าและเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์แบบฉุนเฉียวง่ายนะครับเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วจริงหรือเปล่าครับผม
ครับ
อ่า
ครับผม
โอเคครับผม
ครับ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 
ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมสนุกกับผมนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ขอบคุณครับ
โอเคครับนี่ก็คือผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะครับผมต้องขออนุญาตถามก่อนว่าคุณชื่ออะไรครับผม
เอ่อชื่อส้มค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณส้ม วันนี้เนี่ยผมจะมาทายตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับผมก่อนที่จะแจกรางวัลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผมจะขอเลขเบอร์โทรนะครับผมสี่ตัวท้ายมีอะไรบ้างครับผม
เอ่อหกห้าหนึ่งหกค่ะ
โอเคครับหกห้าหนึ่งหกนะครับผมจะทายแล้วให้คุณส้มบอกว่าจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เลขหกห้าหนึ่งหกเป็นกลุ่มตัวเลขที่มีโชคลาภในเรื่องของการงานความรักและก็มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีคนช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดจริงไหมครับ
จริงค่ะ
จริงค่ะ
เออบางทีก็มีเรื่องแบบลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาตลอด มีคนเข้ามาช่วยตลอด
ขอบคุณมากนะครับคุณส้มครับรับรางวัลจากนาคาลอตเตอรี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้โชคดีทุกท่านนะครับที่ได้เจอผมนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับตามกันมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่อีกวัดหนึ่งแล้วนะครับผมจากวัดมหาบุตรนะครับมาสู่วัดสุทธารามนั่นเองนะครับวัดสุทธารามเนี่ยที่ผมมาที่นี่อีกรอบหนึ่งนะต้องบอกไว้ก่อนว่าผมได้มาขอพรนะครับพรที่ผมขอก็คือขอให้มีคนติดตามเพจหมอดูใบ้หวยนะครับผมแล้วก็เพจนาคาลอตเตอรี่นะครับ เยอะขึ้นนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมีคนติดตามเพิ่มขึ้นและมากขึ้นนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับณสถานที่แห่งนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลานะครับไม่ให้เสียบรรยากาศด้วยเดี๋ยวเราไปทำบุญกันเลยครับ เลือกให้ดู
ใหญ่ไปไหม
เหรอแต่ผมชอบไอ้นี่มันสวยดี โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราตามเข้าไปไหว้หลวงพ่อกันเลยครับผม ที่ได้ไปทำบุญณสถานที่แห่งใด ขออนุโมทนาบุญให้กับหลวงพ่อชิม
ให้พ่อฉิมอนุโมทนาบุญให้กับข้าพเจ้าจบได้สาธุ
โอเคครับและนี่ก็คือจุดที่เราเคยมาขอนะครับผมจะขอสองเลขนะครับผมเอามาฝากทุกๆคนที่ติดตามในช่องของเรานะครับผม โอเค เลขเจ็ดครับผมอ่าใครเห็นเป็นเลขอะไรบอกด้วยนะครับผม อีกเลขหนึ่งของเราก็คือ โอ้ได้เลขเจ็ดสองรอบเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาเอากุหลาบเก้าสิบเก้าดอกนะครับมาถวายให้แก่ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับผม โอเคครับดูเลยครับเป็นไงสวยนะครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและให้มีโชคลาภเฮงๆรวยๆไปกับนาคาลอตเตอรี่นะครับผมสาธุ นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเคครับก็วันนี้ภารกิจของเรานะครับก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนาคาลอตเตอรี่นะครับผมแอดเลยครับผมถูกรางวัลรับเต็มไม่มีหักนะครับผม ก็คือใครจะแบบอยากได้ข่าวสารดีๆอ่ะคือแบบ add ไลน์ได้เลยนะยังมีกิจกรรมแจกลอตเตอรี่อีกเยอะนะครับผมโอเคครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทางนาคาลอตเตอรี่แล้วก็คุณโฟกธุริสนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับมาณสถานที่แห่งนี้แล้วก็ขอบคุณนะครับวัดมหาบุตรแล้วก็วัดสุทธารามนะครับผมที่ให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปแล้วก็ได้มาบอกบุญแล้วก็บอกเลขบอกโชคลาภให้กับทุกคนที่เข้ามานะครับแล้วพบกันใหม่ครับในรายการผีใบ้หวยใน อี พี ถัดไปครับผมอาจารย์ปฏิญญาพลิกตัวเลขเสกตัวตนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
นาคาลอตเตอรี่มีสลากมากมาย ซื้อง่ายที่นาคา แอดมานาคาลอตเตอรี่